หลังจากเราติดตั้ง ตัวโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การเริ่มใช้งานโปรแกรมประปา ให้เรามาดับเบิลคลิกที่ shortcut รูปแท้งเลยครับ ตัวโปรแกรมจะโชว์หน้าต่างล็อกอินขึ้นมา Username ให้เราใช้ประปา1นะครับ PRAPA 1 ส่วน Password ก็ ประปา1เหมือนกันนะครับ PRAPA 1 หลังจากนั้นคลิกปุ่มโอเค เมื่อเราเข้าไปในตัวโปรแกรมจะมีเมนูมา ทั้งหมดนะครับ กำหนดระบบ ก็มีเมนูย่อยสมาชิกกำหนดรอบ นะครับกำหนดผู้ใช้งานกำหนดพื้นที่ให้บริการ ส่วนเมนูการป้อนข้อมูลผู้ใช้น้ำก็มีเมนูย่อยป31ป32นะครับส่วนของรายงาน นะครับมี ผู้ใช้น้ำในทะเบียนผู้ยกเลิกใช้น้ำ ใบบันทึกเลขมาตรนะครับ เมนูใบแจ้งหนี้และใบเสร็จ จะมีเมนูย่อยออกใบเสร็จ รับเงินและใบแจ้งหนี้นะครับ ในการเริ่มใช้งานโปรแกรมครั้งแรกเราจะต้องไปที่กำหนดระบบนะครับ กำหนดพื้นที่ให้บริการ ในตัวโปรแกรมกับผมได้ ใส่ข้อมูล พื้นที่ให้บริการไปโดยแยกให้เป็นหมู่นะครับ ในส่วนที่เป็นของเทศบาลเราสามารถแก้ไขได้นะครับ จากหมู่ที่ให้ กำหนดให้เป็นถนนก็ได้นะครับ ต่อไป จะเป็นการเพิ่ม พื้นที่หมู่ถนนนะครับให้ มาคลิกที่ปุ่มเพิ่ม เราจะสังเกตว่าในช่องรหัส จะมีช่องว่างให้เราคีย์ข้อมูลลงไปนะครับ ก่อนหน้า เราได้ ใส่รหัสไว้ที่ 20 นะครับถ้าเราต้องการเพิ่มอันดับต่อไปก็คือ รหัส 21 นะครับ ส่วนพื้นที่หมู่บ้านให้เราใส่หมู่ 21 นะครับ หลังจากนั้นเรามาคลิกปุ่มบันทึก ตัวโปรแกรมจะโชว์เมสเสจขึ้นมาให้เราคลิกปุ่ม Yes หรือกด ปุ่ม Enter ก็ได้นะครับหลังจากนั้นคลิกปุ่มโอเค ตัวโปรแกรมจะบันทึก รายการที่เราเพิ่มเข้าไปใหม่ให้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะลบนะครับ ให้เราดับเบิลคลิก ที่แถบที่เราต้องการลบ นะครับ หลังจากนั้นเรามาคลิกปุ่มลบ ตัวโปรแกรมจะโชว์ message ขึ้นมานะครับ คุณต้องการจะลบพื้นที่ให้บริการหรือไม่ให้เราคลิก yes นะครับ คลิกปุ่มโอเค เราจะเห็นว่ารายการที่ 21 ก็โดนลบไปแล้วนะครับ ในกรณีที่เราต้องการแก้ไข นะครับ ให้เราดับเบิลคลิก สมมุติว่า ในรหัสที่ 1 เราต้องการเปลี่ยนเป็นชื่อถนนนะครับ ให้ดับเบิลคลิก ให้มาคลุมดำนะครับ ในช่องว่างของพื้นที่หมู่บ้านนะครับ สมมุติเราต้องการแก้ไขให้เป็นถนนสุขาภิบาล 1นะครับ เมื่อเราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เรามาคลิกปุ่มแก้ไข นะครับ คลิกปุ่ม Yes โอเค จะเห็นว่า รายการที่เราต้องการแก้ไขก็แก้ไขให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ